เรื่องโชคไม่ดี ในเวลาหกโมงเช้าของวันธรรมดาแบบนี้ ก็จะได้เห็นผู้คนมากมายมายืนรอขึ้นรถ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ รถมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ หรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้า ก็แล้วแต่ความสะดวกของคนแต่ละคน แต่สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างพัด เขาเลือกที่จะขึ้นรถเมล์ไปทำงาน ก็เช่นเดียวกับวันนี้ พัดออกมายืนรอรถเมล์ที่ป้าย ในระหว่างที่เขาก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ฆ่าเวลาอยู่ ตาซ้ายของเขาก็กระตุกไม่หยุด เขาจึงเชื่อว่าวันนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน แต่จะดีหรือจะร้ายก็ไม่อาจจะรู้ได้ พัดก็ยังคงง่วนกับการเล่นเกมในโทรศัพท์อยู่สักพัก พอเขาเงยหน้าขึ้นมา เขาก็เห็นรถเมล์สายที่เขาจะขึ้น มันเพิ่งขับผ่านไป พัดจึงรีบวิ่งตาม พร้อมตะโกนเรียกให้รถจอด แต่รถก็ไม่ยอมจอด เขาจึงมองหาวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่รออยู่เกือบครึ่งชั่วโมง ก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาสักคัน และตอนนั้นก็เกือบแปดโมงแล้ว พัดจึงต้องยอมเรียกรถแท็กซี่ให้ไปส่งที่บริษัท แต่ออฟฟิศของเขาตั้งอยู่ในซอยที่แคบมาก แท็กซี่จึงจอดได้แค่ปากซอย เขาเลยต้องลงจากรถและเดินต่อเข้าไปเอง แต่วันนี้แทนที่พัดจะเดิน พัดต้องรีบวิ่งไปที่บริษัท ซึ่งบริเวณโดยรอบของบริษัทเป็นอพาร์ตเมนต์ห้องเช่า ซึ่งเป็นทางผ่านที่เขาต้องมาทำงาน พัดรีบไปทำงาน เขาจึงวิ่ง โดยไม่ทันได้มองว่ามีกระถางต้นไม้ตั้งขวางทางเดินอยู่ที่พื้น เขาเลยวิ่งไปเตะเข้าอย่างจัง แม้เขาจะเจ็บมาก แต่เขาก็ต้องวิ่งกระเพกกระเพกต่อไป เพื่อให้ไปทันงานที่บริษัท จนเขามาถึง เขาก็สแกนบัตรเข้าทำงาน ในเวลาที่สายไปเกือบชั่วโมงหนึ่ง ทำให้วันนั้นเขาต้องโดนหักเงินค่ามาสายไปอีกหนึ่งชั่วโมง ถ้านำไปบวกกับค่าแท็กซี่ที่เพิ่งจ่ายไป มันก็เป็นจำนวนไม่น้อยเลยสำหรับเขา หลังจากเบรกพักเที่ยง พัดก็กลับเข้ามาทำงานก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง เขาจึงชงกาแฟมานั่งจิบที่โต๊ะทำงานของตัวเอง พอจิบไปได้สักพัก กาแฟก็เหลือค่อนแก้วเขาจึงวางกาแฟไว้ที่โต๊ะ พอบ่ายโมงได้เวลาทำงาน เขาก็ไปจัดการกับเอกสารต่อ ขณะที่เขากำลังทำงานเพลินๆ เขาก็เผลอไปทำแก้วกาแฟหก จนกาแฟนั้นเลอะเอกสารไปหมด และโชคร้ายไปกว่านั้น เอกสารนั้นดันเป็นสัญญาจ้างงานของลูกค้าที่เขาต้องส่งให้ผู้จัดการในตอนบ่าย พอบ่ายโมงกว่าๆ ผู้จัดการก็เรียกเขาเข้าพบ พอทราบเรื่องเอกสาร พัดก็ถูกต่อว่าว่าไร้ความรับผิดชอบ ทำให้ผู้จัดการต้องเสียเวลานัดเซ็นเอกสารกับลูกค้าใหม่อีกครั้ง ซึ่งความผิดในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือน วันนั้นทั้งวัน พัดก็รู้สึกแย่มากที่เกิดเรื่องมากมายกับเขา ต่อไปเขาคงทำงานลำบากขึ้นอีกมาก พอเลิกงานช่วงหกโมงเย็น เขาก็ขึ้นรถเมล์กลับบ้าน พอลงจากรถเมล์เขาก็เดินเตะขาไปตามทางด้วยความเบื่อหน่าย พอเรื่องวุ่นวายในวันนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสมากพอแล้ว แต่เหมือนโชคชะตายังไม่สะใจ เพราะอยู่ๆก็มีหมาบางแก้วตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นหมาของคนในหมู่บ้าน วิ่งมากัดเขาเข้าที่ขา เขาตกใจมากเพราะร้อยวันพันปีหมาตัวนี้ไม่เคยเห่าใครเลยแต่วันนี้กลับวิ่งมากัดเขาซะได้พัดจึงเดินกระเพกหนีออกห่างส่วนหมาก็ทำท่าเหมือนจะกัดเขาอีกจนเจ้าของของเขามาเห็นพอดีจึงลากมันออกไปก่อนพร้อมกับบอกพัดว่าให้ไปหาหมอเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้เขาจึงต้องหันหลังออกไปเพื่อเรียกรถไปฉีดยาที่โรงพยาบาลอีกหลายเข็มกว่าจะได้กลับถึงบ้านพัดก็ทบทวนเรื่องราววันนี้อย่างละเอียดปกติทุกวันชีวิตของเขาก็ดำเนินไปอย่างเรียบง่ายแต่ทำไมวันนี้เขากลับต้องเจอเรื่องเลวร้ายมากมายหรือเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะตาซ้ายกระตุกเมื่อเช้าจนพัดเองก็เริ่มสงสัยหากตาซ้ายกระตุกในเวลากลางวันจะถือว่ามีเคราะห์แต่วันนี้พัดได้รับเคราะห์ตลอดทั้งวันเพราะตาซ้ายกระตุกแต่ถ้าตาขวากระตุกตอนกลางวันนั้นเขาเชื่อว่าจะโชคดีแต่ถ้าหากว่าเป็นตอนกลางคืนโบราณจะสลับว่าขวาร้ายซ้ายดีหรือจะเป็นเรื่องตากระตุกนี้ที่ทำให้เขาโชคไม่ดี